ขับข้างๆหน่อย เออ ขับข้างๆ ขับข้างๆ ไม่กล้าบิดเร็วอยู่ในหมู่บ้าน
ไหนจะหมวกบัง ไหนจะ
ดึงหมวกขึ้นมา เอาหมวกขึ้น ไม่ต้องดึงให้น้อง เออ ไปขับนี่ดิ ถึงบ้านย่าเมื่อกี่โมงนี่ โอ้โห เขาเร่งแล้ว เขาเร่งแล้ว
น้องจับด้วยสิน้อง
เออ จะจับ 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 มา จะไปต่อแล้ว เร็วๆ เร็วๆ ขึ้นรถเร็วๆ ไปเลย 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 วิ่งเลย วิ่งเลย ไปเลย พี่ปุ้นรอแล้ว ไป ไป ร้อน ร้อน อู้ ร้อน รองเท้าก็ไม่ใส่ เอานั่งแล้ว จะไปแล้ว ห่มด้วย ห่มด้วย
ห่มด้วย ร้อน
ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เบรกก่อน เบรกก่อน โอ้ ตีพ่อทำไม เอาไม่ไปกับปุ้นนะ
คนเดียวล่ะ คนเดียว
เอาไปเลย ไปคนเดียวเลยไป จะได้เบา ไปเลย มองถนนด้วย โอ้ บรรยากาศสวยหลาย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วกิโลเมตรที่ 11 ยังไม่ได้ชาร์จ พักสองรอบ นู่นนกกระเรียน เห็นนกกระเรียนไหม นู่นนกกระเรียนด้วย เออ เจอนกกระเรียนด้วย สองตัว โอ้ โชเฟอร์เราเริ่มบ่นปวดแขนแล้ว โชเฟอร์
ตัว
สองตัว
สองตัว
ไอ้ปิงปอง
เห็นยัง นกอะไร
นู่นมันกินหญ้าเห็นไหม มันกินหญ้ากินหอยเลย โอ้
เอาอีกฝั่งมือหนึ่งกินทางนี้ ใช้มือผิดข้างลูก ใช้มือหยิบขนมผิดข้าง
อ่ะ ไปต่อเร็ว บิดไปเลย